การแก้ไขข้อมูลสมาชิก สมาชิกโปรดเตรียมเอกสารสลิปเงินเดือนและใบรับเงินสหกรณ์สำหรับกรอกข้อมูล ที่แถบเมนูด้านซ้ายเลือกเมนูข้อมูลสมาชิก กรอกข้อมูลส่วนตัว คำนำหน้าชื่อ ชื่อสกุล วันเกิด เลือกประเภทสัญญาจ้างงาน เลือกวันที่เริ่มต้นสัญญา สำหรับพนักงานประจำให้กรอกวันที่เริ่มเข้าเป็นพนักงาน เลือกวันที่สิ้นสุดสัญญา สำหรับพนักงานประจำไม่ต้องกรอกระบบจะคำนวณวันเกษียณอายุโดยอัตโนมัติ อายุงานคงเหลือและอายุการเป็นสมาชิกระบบจะคำนวณให้อัตโนมัติหลังการบันทึกข้อมูล ช่องเงินฝากออมทรัพย์ ใส่ยอดเงินฝากออมทรัพย์กับสหกรณ์ดูจากใบรับเงินสหกรณ์เดือนล่าสุด ช่องหุ้นสะสม ใส่ยอดหุ้นสะสมดูยอดได้จากใบรับเงินสหกรณ์เดือนล่าสุด ช่องหุ้นรายเดือน ใส่หุ้นรายเดือนดูยอดจากใบรับเงินสหกรณ์เดือนล่าสุด ส่วนถัดไปกรอกข้อมูลรายได้ ให้สมาชิกดูที่สลิปเงินเดือนหัวข้อรายการเงินได้ กรอกข้อมูลเงินเดือน ค่าครองชีพ ค่าล่วงเวลาและค่าตำแหน่งบริหารไม่ต้องกรอกเนื่องจากสหกรณ์ไม่นำมาพิจารณาการอนุมัติสินเชื่อ ค่าตำแหน่งทางวิชาการ ค่าวิชาชีพ ส่วนถัดไปกรอกข้อมูลรายจ่าย ให้สมาชิกดูสลิปเงินเดือนหัวข้อรายการเงินหัก กรอกข้อมูลภาษี เงินสะสม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ประกันสังคม รายจ่ายอื่นๆที่ไม่ใช่สหกรณ์มชก.เช่นชพค.หรือเงินกู้ธอส.เป็นต้น ถัดไปกรอกรายการเงินกู้สหกรณ์โดยดูยอดจากใบรับเงินสหกรณ์เดือนล่าสุด ถัดไปเป็นข้อมูลส่วนอื่นๆ หัวข้อมีสามัญชำระหนี้ภายนอก หากสมาชิกสามัญชำระหนี้ภายนอกโครงการเงินกู้เพื่อชำระหนี้ภายนอก เลือกมี หัวข้อเพื่อสมาชิกใกล้วัยเกษียณ หากสมาชิกมีการกู้เงินโครงการเงินกู้เพื่อสมาชิกใกล้วัยเกษียณ เลือกเป็น กดปุ่มบันทึกเพื่อบันทึกข้อมูล